สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Saw ตอนแรกเกือบอ่านว่า Salt <laughs> เกลือนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนี้กันเลยดีกว่า เกมนี้อาจจะเป็นแบบเกมหนัง มันเคยเป็นหนังแล้วก็มาเป็นเกม ทำไมมันให้เรากดยากจัง เราแบบ normal เกมนี้น่ากลัวมาก น่ากลัวมากเลย ไม่รู้ว่าจะน่ากลัวแค่ไหนนะ โอเค เหมือนตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอ เหมือนเราถูกจับตัวมา โอ้เกมดังมาก แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เสียงเกมดังเกินไปก็เลยลดสักหน่อย นี่ไง ไอ้ซอล ซอล แกจับตัวฉันมาทำไม
Has robbed you of your life and the lives of others.
อันนี้ก็เล่นในคอม
Resource available to you, tearing apart lives in your quest to find the truth. You have lost your family, your badge, even the life of your partner, Detective Singh. You have lost your health, whittled away by the bullet wound in your chest. But you have not given up, have you?
อืม
Now we will see if you can overcome your obsession.
มันเป็นเกมนะ
No doubt you remember the device attached
เรากำลังอยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ในเกม
to your jaw. It is evidence left over from your investigation.
ไอ้ที่อยู่หัวเรามันเป็น
Here's what happens if you lose.
ที่งับ มันจะดีดหัว แบบนั้น
Free yourself from the device and pursue me,
น่ากลัวจุง
or sit there and let it tear you apart. The choice is yours.
อุ้ย เวลาหมุน หมุน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใจเย็น ใจเย็นสอง ไม่เป็นไร เอา ก็หมุนแล้วนะ ก็หมุนแล้ว ทำไม กรรม มันให้เรากดอะไรหรือเปล่า หนึ่ง อะไร ไม่รู้ ไม่รู้กดตัวอะไร เออ ออกได้แล้ว
Where are you, Jigsaw? I won't play your game.
ฉัน ต้องหาจิ๊กซอว์
I won't!
นี่ไงจิ๊กซอว์ เหมือนบ้าชัดๆเลย ให้ตายเถอะ โอ้ย เราต้องเหาะ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ วิ่งไม่ได้หรอ นี่ไง กดหนึ่ง อุ๊ย มันไม่เหมือนอะ กดยาก มันไม่เหมือนเกมทั่วไป แล้วกดเลขหนึ่งเลขสอง มันเป็นรหัสใช่ไหม รหัส เอา ฉันขังตัวเองนั้นเหรอ เฮ้ย ดูดิ ดูทางกระจก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว สี่สาม เฮ้ย หมา สี่สาม หนึ่ง สี่สามหนึ่ง เอาหับ ไอหมานี่ สี่ เอา สาม เอา โอ้ย สี่สามเจ็ด อ่ะ เจ็ด ออกจากที่นี่ได้สักที อุ้ยหนู เราจะต้องไปช่วยโอ้ ใครอะ ดูดิ คงไม่มีอะไร สำคัญไปกว่านี้ ฮะ อ้าวขังฉัน โอ้ ระเบิด
Escaping this room will require teamwork. Activating the panel
เราจะต้องหาทาง
both doors.
แก้ไข
Detective Tapp, you must first find the object in the toilet to unlock the panel. As for the toilet, I've gathered refuse from the obsessions of drug addicts.
หากุญแจ โอ้
Now, Detective, dig through others' discarded trash as you forced others to dig through yours.
ย เข็มฉีดยา โอเค
If either one of you fails in your task, the bombs in this room will detonate.
ดู
I suggest you hurry.
โอ้ ใจเย็น เอาไม่ได้ ถ้าถ้าเราไม่รอด อ่ะ นั่นไง มันคืออะไร โอ้โห ได้ยัง ได้แล้ว โอ้โห เข็มเต็มมือเลย เอาละ เอาเดินดิครับ ห้าสิบเจ็ดวิเรารอดแล้ว ช็อตสวง <laughs> เอาออกมาได้แล้ว แล้วก็ออกไปกันเถอะ
Are you barefoot? Oh, shit, luck. Getting across that glass is gonna hurt. Aren't getting my shoes.
ต้องระวังเศษแก้ว โอเค ระวังเศษแก้วด้วย โอเคครับ แล้วไอ้นั่นไปไหนล่ะ กดสี่เพื่อเปิดไฟ เฮ้ยแหลกจัง ทางตันเหรอ เอ้ย เปิดให้แล้ว ว้าว น่ารักจัง อุ้ย อุ้ยมันฆ่ากัน ตายตาย ช่างมัน อุ้ย
Some never appreciate life until they have to work to save their own.
เราต้องตามมันไป
Expecting the world to give them everything. I showed them
อุ้ย
to stay alive.
ตัวอะไรอ่ะ
We'll see what
ไม่เห็นตกใจเลย
when the time
น่าเดี๋ยวก็ตกใจ อ่านไม่ออก ไม่อ่าน เราจะต้องออกจากที่นี่ ไปช่วยผู้คน Checkpoint
Detective
อะไรอีกเนี่ย
This is the first victim of his obsession.
เหมือนมีใครอยู่ในนั้นนะ
Hear her, but
ถ้าฉันเดานะ
Tapp knows how the
ผู้หญิง
and what will happen if he does not release her in time. Hide the key to her cell.
แต่เราไปไม่ได้
Detective can protect his witnesses.
เราจะต้องไปช่วยเธอ เอา ไอ้บ้านี่ โอ้ ฉันขอโทษ
Sorry, buddy. This is part of my game. Nothing personal. I'd grab something quick though if I was you.
มันนึกว่าใคร ขี้อุ้ยอุ้ยอะไร ชีพหนึ่งสองสามโอเค อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บ้านี่ ทำไมตีไม่ได้ล่ะ อืม เอาเอา กดชี้แล้วก็กด อย่าขี้โกงได้ไหม จะตายละ จะตายแล้ว เออ เอ้ย ไอ้สารเลว
No! You said you'd free me if I brought him here. My game is over.
อุ้ยหัวเราะ <gasps> เช็คดิ ไอ้กุญแจ อันนี้ทางเก่า ไปทางนี้หรือเปล่า ทางนั้นเหรอ โอเค ไม่มียาหรือไง ต้องการยา ช็อตกันดอล สอง อุ๊ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ งง ไม่เข้าใจ สอง สองก็ไปไม่ได้เหรอ เริ่มใหม่ ตอนนี้ต้องการยา อุ๊ยเหยียบแก้ว เออ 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 ตายแบบช้าๆ ไอ้ เออ เรายังไม่รู้ชื่อไอ้นี่เลยว่าชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้ ระวังเศษแก้วด้วย ครับครับ ดูดิจะเป็นเลขอะไร หนึ่ง โอเค โอ้โห ฟิน อุ้ยหลอดเลือดเต็ม ไม่เต็ม ไม่มีอะไร ทางไหน ทางนี้เหรอ อะไร อุ้ย กุญแจ
I removed your bullet,
เฮ้ย นี่มันตัวเรานี่
saw the key inside your body.
อ๋อ เราแสดงว่าในร่างกายเราก็มีกุญแจ อยู่ในปอดใช่ไหม ในปอด ซึ่งจะมีคนมาแย่ง ตะปูเอามาทำไม เราไม่ยอมให้ใครมาเอาหรอก อะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย เมื่อกี้ถูกแล้ว ไขปริศนากัน โอ้ เลื่อนยาก โอเค มันไม่เหมือนเกมทั่วไปเลยเกมเนี้ย control ก็ยาก อืม ปิดประตูให้ด้วย ว้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ คนตายไง จะใครเล่า ครับครับ checkpoint ไปไหนต่อ อุ้ย นี่มันอะไร เหมือนเครื่องทรมานอะไรสักอย่าง ที่เราเคยทดลอง โอ้โห น้ำ อย่า มีอะไรไหม รู้สึกปวดขี้จุง อุ้ยในนั้น มันมีคนเหรอ ศพเหรอ ไม่รู้ เปิดประตู อ๋อ อ๋อ ก็คือเราต้องรีบเปิดเร็วๆ อย่าช้า อย่าลีลา คือเปิดเลขเนี่ยเปิดไปเลย โอ้ย ไม่น่าเลยเกอ เกมนี้เล่นยาก เล่นยากมาก วิ่งตึก เอ้า ทางเก่าเหรอ ฉันว่า ฉันมาทางนั้นนั่นน่ะ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ แล้วก็ตรงไป ไม่ดูหรอก ก็ตรงไป แล้วก็เลี้ยว เอ้ย <laughs> อืม ตรงนี้ไปได้ โอเค เออ ได้หลอดไฟ นั่นไง อ่านทำไม ไม่จำเป็น นี่ไง เปิด กุญแจ กุญแจ หากุญแจเหรอ เอ้า อะไรอ่ะ อ๋อเนาะ หากุญแจ ให้หาที่ไหน เจอแล้ว สีลุง เอาล่ะเราจะเข้าไปดูศพกัน อืม
There are four bodies ready to cut open.
เฮ้ย เสียงบักซอ มันอยู่นั่น
Contains the means. But the knife may yet betray you.
ดูชื่อ
Choose wisely.
อันนี้อะไร
Detective Tapp will be here soon.
อะไร
Do as I say and place the means for him to continue within the correct body. Be prepared if the detective searches the wrong one.
หากุญแจเหรอ <laughs> เฮ้ยมันยังมีคนอยู่นี่ คนยังไม่ตาย เฮ้ยไอ้นี่ เฮ้ยมันได้ยินเสียงอ่ะ ไม่รีบแล้ว โอ้ยกำกำกำ อุ้ยไอ้นี่มันมาแล้วนั่นไงจ้าละ อุ้ย อุ้ย ได้กุญแจแล้ว ยังไงครับ โอ้ย ไม่ ฉันจะไม่ทำมันอีกครั้ง ไม่
Yet you did not learn your lesson.
I'm sorry, okay? I couldn't help it.
Of course you could.
ฉันขอโทษ โอเค ใครมาครับ เราได้กุญแจแล้ว ทางนี้เหรอ ไปทางนั้นดี ระวังไอ้นั่นนะ Locking door ประตูล็อก อุ้ยอุ้ย ตกใจ เอาเอาเอา ฉันมีมีดน้ำไฟ นี่ เก็บมีด เก็บไม่ได้อ่ะ อุ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร ไม่รู้ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ได้เข็มฉีดยา เอ้ย อะไรวะ อู้ เฮ้ย ทางไหนเนี่ย ทางนี้มาแล้ว เอ้า มาทางเดิมไหม นี่ฉันมาทางเดิมหรือเนี่ย ก็มาทางเดิมนั่นแหละ แล้วมาเพื่ออะไร อู้ ไปดูไอ้นี่ อุ้ยมันบ้าคลั่ง ตายโลด ส่วนน้ำหน้า ตรงนี้เราต้องไปแบบ อุ้ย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  อ๋อ มาเริ่มใหม่ เฮ้ย ทุกคนดูนี่ วิธีการกินน้ำ เปิดน้ำเลย เปิดน้ำ ตรงนี้ยาก ยาก ไปไม่ได้สักที ดูแม่งหนีเนี่ย ตาย เข้าใจละ ก็คือให้เราใช้เมาส์เดิน ก็คือเลื่อนตรงไป อย่าทำให้มันมุมหรือเปล่า โอเค เข้าใจแล้ว ผ่านได้แล้ว ผ่านได้แล้ว ก็คืออย่ารีบ ก็คือประคองเมาส์ให้อยู่ เฮ้ย แกรู้ไหม กว่าฉันจะผ่านได้ อะไร ไปช่วยมัน กุญแจ ไม่มี เปิดประตู เอ้ย ตายประมาณห้าหกรอบ เก็ตปะมึง อันนี้เป็นยา อืม เสียง โอ้ ไปหาไอ้นี่ อะไรเนี่ย มันทำยังไงอ่ะ อ้าว มันต้องไปให้พร้อมกัน ได้แล้ว เออ ได้ยา ดีดีเนาะ ดีมากเลย อะไรแบบนี้ อ้าว ไม่เจอ อย่าเอากับดักมานะ อะไร พิธีบูชายัญ อะไรอ่ะ เก้าหนึ่งเก้าเก้าอะไร ไม่รู้ อืม เอาอีกแล้ว ต้องใช้สมาธิ เฮ้ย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 อันจะจะจะเฮ้ย เห็นไหมบอกแล้วใช้สมาธิ โอ้โอ้ย อยู่ไหนเนี่ย อากาม
To tap is all when I anticipate.
Tap? The cop that's been chasing you and interrogating me?
กับดักอีกแล้ ว
Why?
ไอ้แก้วกับดักไม่ให้ฉันเล่นอีกแล้ว จ้า
Your life
เอ้าอันนี้ให้เลือก เอาอะไร
Let more people get kidnapped? Like me?
เอ้า เอ้า ตาย อะไร กูงง
Detective Tapp is on to release you. He is faster than
Tapp? The cop that's been chasing you.
He is here to face his obsession and to make a choice.
โอ้ได้แล้ว
Your
อืม
will depend on his decision. The key to any puzzle
Kidnapped? Like me?
lies in its pieces. Sometimes you have to look at a problem from a completely different perspective.
อุ้ย ยังไม่มีเลยหลอดอันนั้นเลย ได้แล้ว โอเค เสียบเลย yeah. ให้ทำอะไร ฮะ ฮะ อุ้ย อะไรอ่ะ เออช่างมันเถอะไป let's go ได้แล้ว โอ้กำ ไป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  สิบ เก้า แปด เจ็ด หก อุ้ยใคร ใคร ตูม ไม่ตาย กูไม่ตาย แกเป็นใคร โอ้โห เราต้องตามมันไป เจตามมันไป นั่นคือใครอ่ะ เอาเอาโอ้โห โอ้ นายโหดมากเลย ไปซะ อุ้ย อย่าฆ่าคุณ อุ้ย ได้แล้ว ไฟกันเถอะ <laughs> ขอโทษครับ นั่นไง อืม มางี้ดีกว่า อุ้ย เอา เออ กลับมาทางเดิมได้ด้วย โอเค แบบนี้ แบบนี้ เออ แบบนี้ อ่า ได้แล้ว อ๋อ เปิดประตู เราจะต้องรีบไป เมื่อกี้เหยียบใส่แก้ว ไปไปไป จ้า เฮ้ย ไม่อยากเล่นนานเลย อืม พังไป พังไป เข้าไปแล้ว หืม อุ้ย น่ากลัว
Give me the key!
ล็อก แล้วก็ดัน
You're the reason.
ไม่ต้องดันหรอก ฆ่ามัน อุ้ย โอ้เออ เดี๋ยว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  เดี๋ยวสิ เออฆ่ากูซะ ตายซะ ไม่ได้เลยเลย ห้องครัว เอาอีกแล้ว อยากจะบ้าตาย หลงทางเมื่อกี้ แล้วก็มาเจอกับห้อง อะไร ทินเนอร์เอามาทำไมอ่ะ ไป ไปกันต่อ
Since it also holds the key to free the witness you chose not to protect. Do you remember her name, Detective? Or did you squeeze her for information and throw her away? You have the key to her chamber.
สี่สองศูนย์ห้า
Hurry,
คืออะไร
or she will join the fate of your late partner.
Singh. I,
มันเป็นเหรียญ อะไรสักอย่าง
I'm so sorry.
จ้า กับดักมาอีกแล้ว จ้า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  จ้า จ้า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  โอ้โหไม่มีฟิว ฟิวต้องหาฟิว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอาเอานี่ใส่อีก เท่าไหร่ ห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าห้า เจ็ด เก้า เฮ้ย ครับท่านผู้ชม เอา ตูม หมูป่า โอ้ย นี่มัน ที่ไหนกัน มืด มีแต่ทีวี นี่ฉันอยู่ไหนน่ะ โอ้ย ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็พักแค่นี้แหละ นานแล้ว part หน้าจะเป็นยังไง เราจะไปช่วยผู้หญิงได้หรือเปล่า อย่าลืมติดตามกันนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย